นวัตกรรมที่เราเพิ่งจะเปิดตัวใหม่เนี่ยกับ Endolift อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
จริงๆต้องบอกก่อนว่า Endolift อะไม่ใช่เครื่องของเรา เราเราเป็น Training Center จุดมุ่งหมายของการเปิดงานวันนี้คือเราจะบอกว่าเราเป็นศูนย์ Training Center ของ Endolift Thailand นะคะ ก็คือเอ่อ Endolift เนี่ยมีมา สิบห้า ปีแล้ว ก็คืออ่าสมัยก่อนเราจะรู้นะคะ อย่างพวกเครื่องยกกระชับอย่างอื่นที่ไม่ได้ผ่าตัดเนาะ จนไปจนถึงผ่าตัด แต่ Endolift จะอยู่ตรงกลางระหว่างที่เอ่อไม่ต้องผ่าตัดไปผ่าตัดก็คือตัวแท่งเลเซอร์เข้าไปในผิวของเราเลย ช่วยในเรื่องของการยกกระชับปัญหาแผลเป็นสิวหรือพังผืดต่างๆ ก็จะเป็นนวัตกรรมค่อนข้างใหม่เลยนะคะ แต่ว่าถามว่าในโลกนี้มันมีมา สิบห้า ปีแล้วค่ะ มันเพิ่งผ่านอย.แล้วนำเข้ามาไทย แต่ว่า เอส แอล ซี เองเนี่ยเป็นตัวแทนในการใช้ แล้วเราก็ปักธงวันนี้ว่าเออโอเค เราพร้อมที่จะเป็นศูนย์ Training Center ของ Southeast Asia เอ แพค ร่วมกับ Endolift Thailand นะคะ ซึ่งจะไป train ที่ เอส แอล ซี Hospital แล้วก็เป็นศูนย์ในเรื่องของรับการส่งเคสที่นอกเหนือจากไม่ผ่าตัดเนี่ย อันไหนที่จะต้องผ่าเนี่ย เนื่องจากว่าเราเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ย เราก็รับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในนอกเหนือจาก Endolift ที่ทำได้ด้วยอะค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวเลือกทางใหม่ ๆ ให้สำหรับคนที่สนใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นวัตกรรมมีมานานแล้ว แล้วก็ได้รับการยอมรับทำทั่วโลกเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน กว่าเคสทั่วโลกแล้วนะคะ ซึ่งเพิ่งเข้าไทยมา แล้วก็ เอส แอล ซี เราเป็น Training Center ให้กับ Endolift Thailand ค่ะ
หลังจากใช้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นในเรื่องของผิวยกกระชับ ก็คือจะยกกระชับให้เห็นทันทีเลยนะคะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสี่ ปีนะคะ ก็คือทำครั้งเดียวเลยนะคะอ่าส่วนในเรื่องของแผลเป็นสิวก็เหมือนกันค่ะ ก็คือได้เหมือนกัน จริงๆ นอกจากหน้าแล้วทำตัวได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของเซลลูไลท์ เพราะเซลลูไลท์คือแผลเป็น
ค่ะ
เซลลูไลท์คือพังผืดนะคะ เราก็ไปตัดแผลเป็น อ่า ตัดเซลลูไลท์ได้นะคะ ก็ตัวได้ในเรื่องของผิวที่หลังคลอดก็ช่วยได้อะค่ะ แล้วก็จริงๆอะ อ่า อย่างที่บอกว่าเทคโนโลยีมีมาเป็น สิบ ปีแล้วเนี่ย เขาพัฒนาไปในเรื่องของการยกกระชับอย่างอื่นอีก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา launch กันในปีหน้าให้เห็นอีกว่านอกเหนือจากหน้านอกเหนือจากตัวเนี่ย มันทำอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่ลูกหมีล่ะคะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
ค่ะก็
สนใจยังไงไหมคะ
ค่ะ ก็ Endolift นะคะ มันมหัศจรรย์มาก เพราะว่ามันมีจุดเด่นนะคะ สาม สาม สามสิ่งด้วยกัน ก็คือในเรื่องของการยกกระชับนะคะ ในเรื่องของการที่เรามีแผลเป็นที่หน้านะคะ หรือว่าโดยเฉพาะคนที่มีหลุมสิวเนี่ย ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ยากมาก ตัว Endolift ตัวนี้เนี่ยช่วยได้มากจริงๆนะคะ เพราะว่าเข็มของเขาเนี่ยเล็กมากๆ เท่าเส้นผมนะคะ แล้วก็ใน ในทุกส่วนของหน้าเราเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคิ้วที่ยกกระชับ หรือว่าช่วงเปลือกตานะคะ หรือว่าจะเป็นร่องน้ำหมากอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งไม่มีความเจ็บใดๆเลย และคิวของเราเนี่ยค่อนข้างยากมาก ถ้าใครสนใจที่อยากจะลองทำนวัตกรรมตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องรีบจองคิว เพราะว่า
<laughs>
ในเคสวันหนึ่งเนี่ยเราทำได้แค่ สองสาม เคส แล้วก็ที่สำคัญของ Endolift เนี่ย ในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วเนี่ยแต่อีกอีกส่วนหนึ่งคือคุณหมอต้องเก่งมากๆนะคะอันนี้มีความสำคัญมากถ้าอยากลองก็ต้องมาที่ SLC ค่ะต้องจองกันได้เลย
เออ
อย่างอย่างพี่ลูกหมีจองเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ
จองจองแล้วค่ะ
<laughs> จองแล้ว
ก่อนปีใหม่นี้ก็คงจะสวยขึ้นกว่าเดิมอีก
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยค่ะ
เราก็ต้องสนใจเนาะ
ก็อย่างที่บอกนะคะ เอส ซี เราปักธงว่าเราเป็นศูนย์ training Endolift Southeast Asia นะคะ ซึ่งก็รองรับแพทย์ทั่ว Southeast Asia ในการมา train นะคะ เพราะอย่างที่บอกเครื่องมือเนี่ยสำคัญระดับหนึ่ง แต่ฝีมือของแพทย์เนี่ยก็คือสำคัญระดับหนึ่ง ก็คือเราจริงจังแล้วก็ มีนวัตกรรมใหม่เรื่อยๆ เพื่อให้ คนไทยได้มา ทันสมัยกับเทคโนโลยีความงามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ขออนุญาตกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ